สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ต้อยลงมาสวนเด้อพี่น้อง สิลงมาเอาหน่อไม้ไล่ เพราะว่าหน่อไม้ที่อันแม่น้องต้อยปลูก เพิ่นหน่อไม้ไล่เด้อพี่น้องเด้อ ออกหน่อแล้ว แล้วก็สิลงนาเลย ลงไปเบิ่งน้ำนา คันมันหลาย แล้วก็น้องต้อยก็สิเป่งออก อันนี้ก็กาเด้อพี่น้อง กาเอาเว้นแซมนา ตัวนี้เฮาก็สิเลาะลงนาเลยเนาะพี่น้อง มาฮอดนาแล้วเด้อ เพราะว่าแม่น้องต้อยบอกมาเป่งน้ำนาออก เพราะว่าน้ำนามันก็บ่หลายปานใด ก็คือสิบ่ได้เป่งดอก เพราะว่าดำแล้วแล้วนาก็ยังแต่หว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยก็ประมาณสามกระสอบพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย เฮาก็ เพราะว่าบ่หว่านปุ๋ยแล้วมันสิบ่งามข้าว บ่มีเงินซื้อก็คือสิบ่ได้อันหว่านดอก นี่ มันมีห้วยอยู่หว่างหั้นน่ะ อันนี้ก็จึงสิได้แซมอยู่ ห่างกันขนาดเลยข้าวนา ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเลยพี่น้องมื้อนี้ค่ะ ตกบ่เซาเลย มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย มาพาพี่พาน้องมาเลาะไฮ่นา โอ้ ไปเบิ่งน้ำห้วยพุ้น น้ำห้วย เพราะว่ามัน แม่น้องต้อยว่าให้อันปล่อยน้ำห้วยออก เพราะว่าน้องต้อยอัดน้ำห้วยให้มันเข้านา ตอนช่วงแดดๆ นั้นมันบ่มีน้ำ ฝนก็ตกอยู่เดี๋ยวนี้ก็ กล้องก็อยากสั่นๆ หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัย น่าจะฝนตกจั่งซี้ปลาขึ้นแล้วพี่น้อง ในห้วยนี่ก็มีปลาขึ้นเด้ เด้ ที่จริงน้ำมันก็บ่ได้หลายปานใดเด้ มันล้นออกไฮ่นา ทางลุ่มเป็นสีเขียวๆ หั่น เพราะว่าหว่านเอา หว่านแล้วมันบ่ออก แล้วก็เลยดำเอา อันนี้ก็สิเป็นห้วย ห้วยก็หว่านเอา มันก็ตอนมันช่วงบ่มีนั่นเนาะ มันก็ออก โตออก โตบ่ออกนะ อันนี้สิเป็นข้าวเจ้า เท่านี้ละข้าวอะ นี่ แม่น้องต้อยเพิ่นบอกมาไขอันนี้นี่ เพราะว่าน้องต้อยอัดเว้น แล้วเราก็สิมาไขเลยเนาะ ส่วนอันนั้นก็เป็นแบ้เด้อพี่น้อง แบ้มันมาซอกกินหญ้า แบ้ของเขาดอก บ่แม่นแบ้ของน้องต้อย ໝາກເດື່ອກໍອອກໝາກຫຼາຍໆ พี่น้องเอ้ย กินเมี่ยงนี่แซ่บขนาดเลยนี่ ส่วนฝนก็ตกยิบๆๆๆ อยู่ ย่างไปย่างมาก็เห็นหอยพี่น้อง บาดนี้สิเลาะเก็บหอยได้บาดนี้ เก็บหอยใส่แกงหน่อไม้ เพราะว่าสิไปเบิ่งหน่อไม้แกงกินแลง หอยโข่ง หอยธรรมชาติเฮานะ เพราะว่าน้องต้อยเก็บได้สามสี่หน่วยแล้ว เฮาก็สิซอกเบิ่งอีกแล้วเฮาก็สิเก็บ ฮอดกอหน่อไม้แล้วเฮาก็สิเข้าเบิ่งหน่อไม้ ป้า กกอันนี้บ้งหลายขนาดเลยพุ้นนะ บ้งโตลายๆ หลายๆ เดี๋ยวสิเข้าเบิ่งหน่อไม้ว่าสิมีบ่ พอได้ตื่มกัน ตอนนี้เฮาก็เลาะตามเบิ่งไฮ่นาแต่ละบ่อนแล้วเนาะพี่น้อง แล้วเฮาก็สิขึ้นไปเอาหน่อไม้ไร่ ไม้ที่เฮาปลูกไว้แล้วก็สิเอามาแกงแลงพี่น้อง ว่าสิได้จักหน่อ ไปหาอยู่หั่นบ่ได้จักหน่อ เพราะว่าเขาเจ้าเอาก่อนแล้วบ่ได้ มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง เก็บหอยได้ห้าหน่วย อันนี้หน่อไม้เฮาหาไว้อยู่เฮือนแล้ว อันนี้หน่อไม้ซอด ส่ำนี้แหละจักแล้ว หน่อไม้ไร่หน่อหนึ่ง คนละหน่อไม้เลยนะ รวมฮิต อันนี้หน่อไม้จังไพ นี่ แกงกินแลงพี่น้องเอ้ย ปอกหน่อไม้ ฝนหากะเซา ก็สิตกมาอีกเจ้านี่ ไปเบิ่งแล้วน้ำนาหำ น้ำน้อยเดียวหนึ่ง บ่จะโยะ บ่ได้มีน้ำเลย ไฮ่นาค่ะ ปอกหน่อไม้แกงกินแลงพี่น้องมื้อนี้ โดนแล้วบ่ได้กินแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้รวมฮิตมื้อนี้ สามหน่อไม้ สามแนว แกงม่งถ้วยหนึ่งถ้วยปลาย ถ้าแกงหลายก็บ่แซ่บ ไปซื้อปลาดุกมาใส่จักโตหนึ่ง ພໍໄດ້ມີນ້ຳນົວມັນ. ໜໍ່ໄມ້ຢູ່ສວນ. ຄັນເຍີະສ່ຳນີ້ສາມໜໍ່ແລ້ວ ພໍດີພໍແກງແລ້ວ ກິນສາມຄົນນະ. ຢານາງຫັ້ນບໍ່ມີແລ້ວຢູ່ສວນນະ ແມ່ບັກໂຄວິດໄປເກັບລະ ມີແຕ່ໄປຊື້ເອົານະ ຊື້ເອົາກະຖົງລະ 2000 โตเขาปั่นขายนะพี่น้อง ຕົ້ມນີ້ແຊບຂະໜາດເລີຍໜໍ່ໄມ້. ຫັກຍອດ. ໃຜເນາະຊິມາກິນນຳແກງໜໍ່ໄມ້ນຳ. ຫັກແຕ່ກໍວ່າອ່ອນ. ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິມາຈັກ ເຮົາຊິເຮັດແບບນີ້ເອົາເນາະ ຈັກຊິເອົາ ເຮັດບາງໆ ເພາະວ່າແມ່ນຕ້ອຍເພິ່ນຢາກກິນໜໍ່ໄມ້ ເຮັດບາງໆ ເຮັດຕອນໃຫຍ່ບໍ່ໄດ້ ເຈັບແຂ້ວ ແຂ້ວແມງ. ເຖົ້າແລ້ວກໍມີໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແກງແຊບໆ ກິນເຂົ້າຮ້ອນໆ ມື້ແລງ. ຟ້າຝົນກໍຄຶ້ມໆຢູ່. ສຽງນ້ອງຟ້າເພິ່ນຫຼິ້ນ ສຽງລູກຟ້າເພິ່ນຫຼິ້ນພີ່ນ້ອງ.
สิจักแบบนี้เด้อ เฮ็ดแบบนี้ก็แซ่บคือกัน ตามแต่ไผมักเนาะ มีซี้นหมูใส่คือสิแซ่บ
นี่กูก็ไปใส่มา
คายทำไม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้า คลิปนี้กลับว่าสบายดี พ้อคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย